อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนขยับเข้ามาค่ะ ขยับเข้ามา วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหรือสิบแปด
เจ็ด
สิบเจ็ดอ่าขยับเข้ามานะ เดี๋ยวจะอธิบายพร้อมกัน อ่าทีเนี้ยก็คือตอนเนี้ยทุกคนอ่ะก็คือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นจะไปทำงานประเทศไต้หวันใช่ไหม ทีเนี้ยเรามองไปตรงนี้นะ ด่านตรวจคนหางาน คนไหนที่ไม่เคยไปอ่ะจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่คนที่เคยไปก็จะรู้ ทีเนี้ยเราจะแจกพาสปอร์ตให้ทุกคนคนละหนึ่งเล่ม ทีนี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือ เราจะให้ไปรายงานตัว ซึ่งรายชื่อเราจะเรียงไว้แล้วก็คือเรียงเรียงตามที่เราบอกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ถือใบเนี้ยคนแรกเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้คนสุดท้าย เพราะฉะนั้นให้เอาใบนี้มาคืนนะคะ แล้วพาสปอร์ตของเรานะคะ ก็คือ แผ่นสุดท้ายหน้านี้ อ่าไม่ใช่แผ่นสุดท้ายสิ ใบเนี้ย ใบสีขาวเนี่ย อันเนี้ยห้ามดึงออกนะ มันคือใบที่เราอ่ะเวลากลับมาเมืองไทยต้องรายงานตัว ทีนี้การรายงานตัวกลับเข้ามาเมืองไทยเนี่ย สามารถรายงานตัวได้ที่ไหนบ้างก็คือ จังหวัดบ้านเกิดตัวเอง อย่างเช่น ใครอยู่อุดรก็ไปรายงานตัวที่อุดร แต่ถ้าเพื่อความสะดวกรายงานตัวที่สุวรรณภูมิก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเรากลับเข้ามาในเมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะให้ทำก็คือเมื่อรายงานตัวเสร็จแล้วนะ ให้ทุกคนเอามือถือตัวเองขึ้นมา เมื่อรายงานตัวเสร็จก่อนนะเอ่อแล้วก็ดึงใบนี้ออกแล้วค่อยเสียบเข้าไปใหม่ ให้เอาเอ่อมือถือถ่าย ถ่ายหน้าพาสปอร์ตตัวเองก็คือหน้านี้นะอ่าถ่ายแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าให้ถ่ายทำไม แล้วก็หน้าวีซ่าก็คือหน้านี้ อ่าทำไมถึงให้ถ่ายทำไมถึงให้ถ่าย เพราะว่าเวลาเราไป เอ่อที่ไต้หวันเนี่ย คนไหนนะที่เคยไปไต้หวัน มีไหมอ้าวไม่มีสักคนเลยเหรอ อ๋อไม่มีเลย อ่าทำไมถึงให้ถ่ายหน้าวีซ่า เพราะว่าเวลาเราไปไต้หวันเนี่ย เราอาจจะไปตลาด หรือไปอะไรไปไปเที่ยวไปอะไรช้อปปิ้งแล้ว มีตมมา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 สุ่มจับ ว่าเอ้ยมีบัตรไหมมีอะไรไหมเราก็เอาหน้านี้ให้เขาดูเพราะว่าเวลาเราไปถึงที่เอ่อไซต์งานแล้วเนี่ย ก็คือทางเอเย่นหรือทางนายจ้างจะมาเอาพาสปอร์ตเราไปทำใบกาม่าให้ ซึ่งใบกาม่านั้นก็คือแทนบัตรต่างด้าวของเรานะคะอ่าทีนี้ เดี๋ยวจะเรียกตามชื่อแล้วก็ยืนเรียงตามลำดับชื่อเอ่อใบนี้เราจะให้คนแรกถือ แต่ว่าเจ้าหน้าที่จะคืนให้คนสุดท้าย ให้เอาใบนี้มาคืนพี่อิ๋วนะคะ เข้าใจนะ แล้วก็อย่าลืมว่ารายงานตัวเสร็จแล้ว ก็คือ ถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตแล้วก็หน้าวีซ่านะคะ แล้วพี่อิ๋วจะถ่ายรูป อันนี้ไปไซส์เดียวกันหมดเลยใช่ไหม แยกไหมไซส์เดียวกันนะ ก็คือเดี๋ยวจะถ่ายรูปเอ่อให้นายจ้างนะคะ อ่าโอเคอ่าให้เรียก เรียกตามชื่อ
สุรสิงห์ค่ะคนแรก
อ่าสุรศักดิ์ชัยยามาฝั่งนี้ สุรศักดิ์มาเลยลูก อ่าจับไว้ ยืนหันหน้ามาหาพี่หน่อยไม่หันหน้ามาหา อ่าจับไว้ อันนี้เธอเป็นคนแรกจับไว้ ก็คือยื่นให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนี้เลยแต่อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปเด้อเออชัดชัยค่ะชัดชัยมาแถวนี้
วินัยค่ะวินัย
อ่ะจับไว้ก่อน จับไว้ค่ะ เอ่อพานุเดชค่ะอยู่อ่ะ ดูด้วยนะว่าใช่พาตัวเองไหมดูด้วยนะ เอ่อลำไพ ดูด้วยนะว่าใช่พาตัวเองหรือเปล่าอ่ะแล้วก็บุญมี อ่ะโอเคยืนลง โอเคเรียบร้อยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อด่านตรวจคนหางานก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เราให้เอ่อพนักงานเอ้ยไม่ใช่พนักงานสิเอ่อสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางไปไต้หวันรายงานตัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ถามว่าแต่ละคนน่ะมาจากจังหวัดอะไรทำไมถึงอยากไปไต้หวันนะคะอ่าถ้าเสร็จแล้วเดินมาฝั่งนี้นะ ถ้าใครเสร็จแล้วเดินมาฝั่งนี้หาพี่อิวนะคะ อ่าชื่ออะไร
สุรศักดิ์ครับ
อ่าเป็นยังไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับชื่อชื่อเอ้ยเดี๋ยวก่อนถามผิดมาจากจังหวัดอะไร
เชียงรายครับ
เชียงรายไปครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะอ่าเดี๋ยวยืนรอเพื่อนยืนรอเพื่อนตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปเดี๋ยวยืนรอแป๊บนึง เดี๋ยวยืนรอนะเดี๋ยวหันหน้าหันหันหน้ามาฝั่งนี้เออมาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดอำนาจครับ
ฮะ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจใครมาส่งใครมาส่ง
แฟนครับ
แฟนมาส่งเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เดี๋ยวยืนรอก่อนยืนรออ่ะเอามือถือมาถ่ายหน้าพาสกับหน้าวีซ่าไว้ แล้วต้องก็ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้ห้ามไปไหนค่ะยืนตรงนี้แหละเพราะว่าจะถ่ายรูปนะคะ เป็นไงดีใจไหม นิดนึงเฉยๆ ตื่นเต้น นิดนึงนิดนึงเป็นไงตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นแบบไหนใจเต้นตุ๊บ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  ใจเต้นแบบแรงมาก อ่ะยืนเลยยืนถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเอ่อหน้าพาสแล้วก็หน้าวีซ่าตัวเอง ถ่ายรูปหน้าพาสหน้าวีซ่าตัวเองค่ะ โอเคพี่ยืน ถ่ายรูปหน้าพาสแล้วก็หน้าวีซ่าตัวเองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายทีละขั้นตอน ถ่ายเสร็จแล้วเราจะให้ไปเปลี่ยนซิมใช้ซิมโอเคนะถ้าเอ่อถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตกับหน้าวีซ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ไหน อีกใบหนึ่งอยู่กับใคร ขอค่ะขอค่ะ นานไงเกือบไม่ได้บินนะไม่ได้บินนะอ่ะเอาจับไว้เอาเก็บอันนี้เก็บไว้นะ ห้ามวางนะอ่ะฟังนะทีนี้เอกสารเนี่ย จะมีอยู่สองชุด พี่แบร์ถ่ายรูปให้หน่อยสิไม่มีรูปเลยหนูเนี่ยไม่มีรูปเนี่ย เออหนูมีแต่วิดีโอไม่ได้อ่ะฟังนะทุกคนที่ให้รูดซิปเสื้อออกรูดซิปออกรูดซิปเสื้อออกเลยรูดออก อ่ารูดไปรอเลยเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไรรูดหรือยังรูดแล้วนะเอกสารจะมีอยู่สองชุด อันนี้มันจะเขียนว่ามองเห็นไหม ไม่ต้องให้นายจ้าง แสดงว่ามันเป็นของเรา ในนี้มันจะมีหน้าพาสปอร์ตและใบสัญญาจ้าง ให้เอาเก็บไว้ในเสื้อข้างในฝั่งหนึ่งอันนี้ เอ่อ เขาจะเขียนว่า ให้ยื่นซองแก่เจ้าหน้าที่เอเย่นที่บริษัท ห้ามดึงออกนะเห็นไหมอันนี้มันเป็นซองตรวจโรคเราก็คือห้ามดึงออกก็เอาใส่ไว้ในเสื้อ อีกฝั่งหนึ่งทำไมถึงให้เอาใส่ไว้ในเสื้อจะเล่าให้ฟัง ฝากกันไป แล้วก็หายแล้วก็ลืมแล้วก็วางทีเนี้ยพอเอาใส่ในเสื้อก็เอาออกมาดูแล้วก็วางพอไปถึงไต้หวันแล้วมันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นอย่าเอาออกมานะคะอันนี้ห้ามเอาออกมาเมื่อเอาใส่ไว้ในเสื้อเสร็จแล้วก็รูดซิปเก็บปิดแต่อย่าเพิ่งปิดเพราะว่าเราจะได้ใช้พาสปอร์ตอยู่เดี๋ยวจะให้พลอยแจก ถ้าสมมุติว่ามันหนามันหนัก อันเนี้ยเอาไว้กับตัวอันเนี้ยเอาใส่กระเป๋าโหลดใต้เครื่องได้แต่ถ้าไม่อยากเปิดกระเป๋าก็คือเอาใส่ไว้ในเสื้อสองฝั่งมันอาจจะเป็น ปุ้ง ภาษาบ้านเขาเอิญมันสิปุ้งได้จักหน่อยโอ้ยภาษาไทยคืออะไรไม่รู้ปุ้งปุ้งอันนี้คือเข้าใจเนาะแล้วก็เวลาเอาเอกสารไปอ่านดูชื่อด้วยนะคะว่าอันนี้ตรงกันไหมนะอันนี้คือพานุเดชจันโคตรนะใช่ไหมอ่ะโอเคก็คืออันนี้เอาให้เอเย่นอันนี้คือของเราเราแกะดูได้ แต่ว่าหลังจากที่ได้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือให้เปลี่ยนซิมเลยตอนนี้นะ เปลี่ยนแล้วเนาะโอเคงั้นพี่จะแจกแล้วนะอ่าโอเคแจกแจกเลยนะอ่าพานุเดชก่อน
ส่งไปให้แล้วเด้อถ่ายรูปให้แล้วส่งให้แล้ว
อุ้ยขอบพระคุณค่ะเป็นอย่างสูงได้รับเกียรติ
สุรศักดิ์
เอออ่ะโอเค
นี่เด็สุรศักดิ์
พูดดังๆพูดดังๆขอบพระคุณค่ะ พี่แบไม่ถ่ายรูปให้หนูเลย คุณตื่นเต้นไหมคะคุณจะได้บินแล้วเนี่ย
ตันไทยค่ะ
เก็บเลยค่ะแล้วก็เอาใส่เลยอย่าถือเห็นไหมเธอถือทำไม เอาเก็บเดี๋ยวนี้
เอาแนวจิ้มจิ้ม
เก็บเดี๋ยวนี้ไม่แต่ตุ่มหู
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเอา
เสียสละให้ โอ้ยเบาคือเนาะ
บุญมีค่ะ
อย่าดึงออกนะอย่าอย่าจับมาแบบนี้สิ จับมาทีละคนเออเดี๋ยวมันจับมาผิดซอง
จดหมายพิซซ่า
ฉัตรชัยค่ะ
ครับ
อย่าดึงออกเด้อ มาเช็คอินโหลดกระเป๋านะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะเปิดแล้วค่ะเอ่อบินไฟตีสองนะคะตีสองนะถึงไต้หวันกี่โมงนะ
หก
หกโมง
โมงโมง
ประมาณหกโมงนะคะ
หกโมงกับเจ็ดโมง
ยังไงถ่ายรูปแล้วพ่อใหญ่สมคิดเจ้าส่งให้เมียเจ้าเบิ้งแม่เจ้าสิได้บินแล้วเมียเจ้าบ่เคยเห็นข่อยเด้เจ้าบ่ถ่ายรูปน้ำข่อยบ่
ถ่ายเอาเนาะ
เอาถ่ายเมีย
อืม
กินฮอดเมียบ่
คิดฮอดอยู่
เว้าดีๆเด้อเจ้าเมาเหล้าเด้อ
พี่จานบอก
คิดฮอดอยู่
เออกินฮอดก็กินฮอดตัว รอค่ะตอนนี้รอค่ะเครื่องออกตีสอง
คิดฮอด คิดฮอดทุกคน
กินฮอดทุกคนนะคะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจไปไต้หวันก็ติดต่อเข้ามาเด้อจ้าพี่ยูดูแลดีบ่เอาเอาดู
ดูแลดีอยู่ครับ
ดี
อย่าอยู่ครับดีมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันคือจังแบบว่าอันฝืนใจเว้านี่ละแต่ละคนน่ะฝืนใจเว้าเลยแม่นบ่
กินไปว่าท่าน
อ่านเป็นจังไดพี่ยูดูแลดีบ่คะ
ดีครับดีครับ
ดีครับ
ดีแบบใด
ดีอีหลีครับ
ดีเลย
ครับ
<laughs> มาส่งหอดหมอง
บอกว่าบอกว่าทุกคนนั่นแหละบอกแล้ว
เออ อันผู้นี้หน้าตาดีกว่าหมู่ค่ะผู้นี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่สิบสองปีว่าซั่น
จัดไปครับ
<laughs> พวกเธอต้องออกมาหาพี่นะ เดือนเมษานะเดี๋ยวจะแจ้งไปเดินแจ้งไปในไลน์กลุ่มว่าจะมาอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วก็ออกมามามาเลี้ยงพี่เด้มาเลี้ยงพี่เด้ พี่มาส่งพวกเธอพวกเธอต้องมาเลี้ยงพี่ อ้าว